สำหรับชีวิตคนเราเนี่ยมหาลัยนับว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เติมเต็มความสมบูรณ์แบบของความเป็นมนุษย์ได้เหมือนกัน เราจะได้เรียนรู้ถึงมิตรภาพและความรักระหว่างเพื่อน ที่หาไม่ได้จากตำราในชั้นเรียน และนี่คือชีวิตของชายคนหนึ่งที่เขากำลังจะพบกับ บุคคลอีกสองคนที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดชีวิต และนี่ก็คือนนท์ชายหนุ่มผอมแห้งท่าทางอารมณ์ดีที่เรียกเสียงหัวเราะได้ตลอดเวลาและนี่ก็คือเอลฟ์ชายหนุ่มเงียบขรึมที่ท่าทางเหมือนเกย์ และสุดท้ายก็คืออ่ำชายหนุ่มที่เรากำลังจะพูดถึงเรื่องของเขาต่อจากนี้ ในมหาวิทยาลัย นอกจากการเรียนการศึกษาแล้วเนี่ยยังมีการรวมตัวกันทำกิจกรรมเป็นหมู่คณะอย่างเช่นการเต้นประกอบจังหวะเพลงอย่างที่เห็นเนี่ย ดูท่าทางทุกคนมีความสุขที่ได้ทำกิจกรรมเช่นนี้ไม่เว้นแม้แต่ผู้ชายร่างท้วมที่กำลังเต้นอยู่แม้ตัวเขาจะใหญ่แค่ไหนเขาก็ยังพลิ้วได้เหมือนคนอื่นๆ หรือแม้แต่บางคนที่เต้นจนเส้นผมบนกระหม่อมของเขาเริ่มโรยลาลงไป แทบจะไม่เหลืออยู่แล้ว และการทำกิจกรรมนี่แหละที่อ่ำจะได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่ง ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาไปตลอดกาล
มันน้อยไปอะยาไปหาหนังสือมาอ่านใหม่ไหม
ไปไหน
ไปหาหนังสือ
แล้ววันนี้เขาเข้าซ้อมไหม
ห้าโมงอ่ะ อย่าไปสายนะ
เดี๋ยวเจอกัน
เฮ้ยไปเข้าห้องน้ำไหม ไปเข้าห้องน้ำกันนะ
ปฏิเสธหัวใจอย่างไรฉันทำไม่เป็น เพียงแค่เห็นเธอเข้ามาทักทาย เหมือนได้เห็นความฝันที่กลับกลายเป็นความจริง หัวใจที่ไม่เคยมีรัก กลับอยู่ไม่เป็นจังหวะเพียงแค่เธอส่งยิ้มมา ไม่กล้าเปิดเผยใจกลัวเธอจะรู้ว่า คนที่ยืนอยู่ตรงนี้ แอบหลงรักเธออยู่แต่เธอคงดูไม่ออกซ่อนความรักไม่กล้าบอกกลัวเธอจะเปลี่ยนไป ห้ามใจยังไงให้ไหว เมื่อเธอน่ารักเกินกว่าใคร ปฏิเสธอย่างไรเมื่อรักเธอจนไม่อาจจะถอนตัว
อ้าวอ้ำนี่เอง อ่านอะไรวะ
อ่านแง่ว่ะ
มันคืออะไรเกษตรเหรอ
เออ
เกี่ยวกับปลูกผักปลูกพืชเนี่ยนะ
เออ
เราเรียนเรื่องนี้ด้วยเหรอ
ไม่รู้หรอก
อ๋อ ไม่เคยรู้นะไหนว่างอเข้าน้ำมา
กูก็ผ่านผ่านมา
อ๋อเออกูไม่กลัวละหายแล้วละ
เออ
หลงรักเธออยู่แต่เธอคงดูไม่ออกซ่อนความรักไม่กล้าบอกกลัวเธอจะเปลี่ยนไป ห้ามใจยังไงให้ไหว เมื่อเธอ
เฮ้ย น่าสนใจว่ะ เออ
อุ้ยพวกแก รายชื่อได้ครบกันยังอ่ะ
จะตบทำไม
รายชื่อได้ครบยัง
ก็ได้เกือบครบแล้วอ่ะ เนี่ย
วันนี้เขาวันนี้ตรวจวันสุดท้ายหรือเปล่า
ใช่วันนี้ตรวจ ฉีกสมุดด้วยนะ เนี่ย
ทำไงดีอ่ะ
ยังไม่ครบ
อืม เฮ้ยเอาไงอ่ะตรวจวันนี้นะ
ลอกเหรอ แก้ของเราไปลอก
ยืมแต่กลัวพี่เขาจะจำอะไรไม่ได้
ก็เดี๋ยวสลับกันเขียนไงเออ มั้ง อ่ะ ของพี่ได้กี่คนอ่ะ เออว่าพี่สามได้ครบยังอ่ะ
เพราะว่าขาดปีเตอร์นะ
เฮ้ยขวางว่ะไปดิ
มองน้ำโป้ยังไปแน่พี่อยากเดินมาเนี่ยไป
เออสกปรก
เออไงวะเออ ครับพี่ครับพี่ เชิญครับพี่
เฮ้ยแม่งเลยดาวข้างหน้าแม่งสวยว่ะ
เออ
ว่าไง
สเปคกูเลยอ่ะ
มองหน้าไม่
มองหน้ามาวะ
ข้ามน้ำหญิงวะ
มองหน้า
แน่นอนว่าความปล่อยของอันธพาลกลุ่มเนี่ยไม่หยุดอยู่แค่นี้แน่นอน แม้แต่ขยะแห้งและหมาก็ยังไม่เว้น
เฮ้ยแกบ้านพี่เขาอะต้องขายสมุดนี้แน่เลยอะ
ทำไมวะ
ก็มาฉีกฉีกฉีกของเราเพราะเราไม่มีสมุดใช้ก็ต้องไปซื้อที่พี่เขาแหม่
เออก็จริงว่ะ
เออบ้าหรือเปล่าฉีกได้
ก็เรื่องการขายปะวะ
เออน่าจะเป็นเรียนการตลาดเนาะไม่เรียนทำไมนิติศาสตร์
โคตรอาร์ตว่ะ
เฮ้ยหรือว่าบ้านเขาปลูกต้นไม้ตามคันนาวะ
ใช่
เออปลูกยูคาลิปตัสเปล่าหรือว่ารับซื้อของเก่าวะ
คิดมากเลยปะเนี่ย
พี่ขายกระดาษได้หลายตังค์นะเว้ยพี่เขาไม่ได้ทิ้งกระดาษไว้พี่เขาถือกระดาษไปด้วยจริงๆนะเว้ย เซ็งอ่ะ
ไม่ขายต่อเว้ย
เออว่ะ
อ้ำรายชื่อที่พี่วินัยหาครบยังวะ
ครบแล้วอ่ะ
กูยังไม่ครบเลยแล้วมึงไงเอ๋
กูยังไม่ได้หาเลยว่ะ
แม่งโคตรเซ็งไอ้เหี้ยจะโดนอะไรไหมเนี่ย
กูก็ไม่รู้
เบื่อชิบหายแม่ง โคตรเบื่อเลยแล้วมึงอ่ะ
กูก็เบื่อ
เซ็งว่ะยังแม่ง
พี่วินัยไม่เสียงโหดอีก
เออโหดด้วยกูก็ว่า เฮ้ยแม่งกูหิวน้ำว่ะอ้ำไปกินน้ำไหม
เฮ้ยกูไม่ไปว่ะ
มึงอ่ะ
เออกูไปว่ะ
โอ้ยยังได้ไม่ครบเลยอ่ะ
สิได้ไม่ครบเลยอ่ะ เราจะเลิกหรือยัง
เออ
นี่แย่พี่คณะเราหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ยขอลายเซ็นปะ พี่คะพี่คะ
มีคนว่ากันว่า สถานการณ์สร้างวีรบุรุษ อ้ำเนี่ยยอมเสียสละสมุดล่าลายเซ็นรุ่นพี่ที่ตนเองเนี่ยหาเกือบจะครบแล้วแลกเปลี่ยนกับของยาเพื่อให้ยารอดพ้นจากการชิงสมุด ซึ่งเป็นประเพณีที่ทำกันสืบทอดมายาวนานในคณะนิติศาสตร์ บ้างก็ว่าเป็นประเพณีที่มาจากประเทศเนปาลที่จะฉีกสมุดเพื่อบูชาเทพเจ้า หรือบ้างก็ว่ากันว่าการฉีกสมุดเนี่ยเป็นกีฬาที่นิยมอย่างมากในตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศซิมบับเว ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ยังคงไม่ทราบเลยว่าการฉีกสมุดในคณะนิติศาสตร์เนี่ยมีที่มาอย่างไร และแน่นอนว่าเมื่อยาเจอกับเหตุการณ์เช่นนี้ก็ต้องงงเป็นไก่ตาแตกแน่นอนที่จู่ๆสมุดรายชื่อของตนกลับกลายเป็นอีกเล่มและทำให้เธอรอดพ้นจากการฉีกสมุดอย่างน่าเหลือเชื่อ ราวกับว่ามีหลุมดำโผล่ขึ้นบนจุดใดจุดหนึ่งบนโลกนี้ถูกคืนสมุดของเธอและโผล่ออกมาจากทวารหนักของสัตว์เลื้อยคลาน ออกมาเป็นอีกเล่มหนึ่ง
อ้าวนนท์นนท์ใช่ไหมที่เป็นคนช่วยเรา
แน่นอนว่านนท์ที่โชคดีเรากับสามล้อถูกหวยยังไม่ปล่อยโอกาสนี้หลุดลอยไปอย่างแน่นอน
อ้ำ
เฮ้ยอะไรวะ
กูชอบยาว่ะ
เฮ้ยยินดีด้วยว่ะ
มองอะไรครับลูกพี่
เฮ้ยกูชอบผู้หญิงคนหนึ่งว่ะ
ใครครับไอ้สวยเปล่าพี่
เฮ้ยเดี๋ยวกูหิวข้าวข้าวให้กูกินหน่อยดิ
อีกแล้วเหรอเมื่อกี้
เร็ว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 เลย
ครับ
น้ำลูกพี่น้ำ
มาน้ำให้ด้วย
ติดคอพี่ งานเข้าเลย
กินแครอทนะครับได้โต
ไว
น้ำลูกพี่น้ำติดคอ
เฮ้ยกูอิ่มแล้วกูอิ่มแล้ว
ๆโอ้ยพี่
เช็ดปากเช็ดปาก
แหมอิ่มแล้ว เพื่อสุขภาพฟันที่ดีพี่ต้องแปรงฟันก่อน
แปรงทุกสามเวลาเหรอ
ได้ได้พี่สามเวลา พี่ยี่ฟันยี่ฟันหน่อย เออ
ต้องกดอ้าปากด้วย
อ้าปากหน่อยพี่
ลึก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 
โอ้
เอามาพอแล้วเอาน้ำมา
น้ำพี่พี่สะอาดแล้วพี่
มาปากมาครับ ไม่ได้ครับ
เอาอยู่ไหมพี่ยังไม่พอ
เอาที่สองครับ
โอ้ยพี่
ไม่เป็นไรครับ
เย็นพี่พี่
พี่เช็ดปากลูกพี่
เพื่อน
เช็ดด้วยก่อน
ได้เลย
เฮ้ยเช็ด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  เฮ้ยชอบยาว่ะ
ยาเหรอครับ แล้วพี่เคยจีบใครยังครับ
เฮ้ยยังไม่จีบเลยเนี่ยแม่งตีมาแม่งมันเป็นร้อยมึงเคยไม่เคยจีบหญิงเลยสักครั้งเดียว
จีบหญิงง่ายกว่าตีครับ
เออใช่พี่
วิธีแรกทำไงดีนะ
ไม่ยากกว่า
ยากเหร
อยากพี่พี่
ออฟเสนอวิธีสิ
สุดแม่งเลยดิโอ้
ฉุดเลยเหรอ
สุดเลย
ฉุดเลยใช่ไหมครับ
ฉุดเลยพี่
เอาปากกาเลยครับ
โอ้ยลองพี่เหรอ
รู้จักไอ้พึกป่ะ คนที่ตัวขาวๆอ่ะตัวขาวๆที่สูงประมาณนี้ตัวขาวๆอ่ะสูงไปนิดนึงอ่ะ เออไอ้ที่ขางสั้นๆนั่นแหละ
มันทำไมหรอ
รู้ไหมว่าชอบแอบส่องผู้หญิงอาบน้ำอ่ะ จริงอ่ะเออ แล้วรู้จักไอ้ออฟไหมไอ้ออฟไอ้ออฟจาขอบอ่ะออฟสื่ออ่ะ เออ วันนั้นน่ะฉันเห็นมันขโมยกางเกงในที่หอหญิงอ่ะ คิดว่าจะทำอะไรวะ จ้าอ่ะ
เฮ้ยเชี่ยตอนนี้กี่โมงแล้ววะ เฮ้ยสามโมงครึ่งแล้ว โอ้ยเชี่ยต้องกลับบ้านกลับบ้านกันเถอะ
เออป้า พรุ่งนี้มีเรียนเช้าด้วยไง
ตายละลืมไป
เ
เท้ากูไหน
เฮ้ยมันคือยา
ยาคือใคร
ฮะ
ไม่ได้ดูป้ายเหรอ
เมื่อกี้ลืม
ดู
มองอะไรพี่มองมาสิ
โอ้ขอโทษนะพี่
เฮ้ยทำอะไร
อะไรอ่ะ
เฮ้ยออกไป ออกไปพ้น
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มองอย่างนี้ใช่ไหม
เฮ้ย อะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
พอแล้ว
รู้จักเปล่าเก่ง นี่ เออ
ได้ยาเลย ต่อยอ่ะ
เฮ้ยทำไมวะ เฮ้ย
หวังว่าผมคงไม่ต้องเสียเวลาพูดถึงผู้ชายคนนี้สักเท่าไหร่เพราะเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องราวครั้งนี้มากนักพูดง่ายๆว่าเขาเป็นเพียงแค่ตัวประกอบคนหนึ่งเท่านั้น
เออ มันจะออกมาใหม่วะ
โอ้ย
อยู่นิ่งๆทำอะไร
เฮ้ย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 บอกอย่าขลบเลยว่ะ พี่เรียบร้อยแล้วครับ
เฮ้ย
เฮ้ยยุ่งอะไรด้วยวะอยากโดนอีกคนเหรอ
独自在山坡，高处未算高。命运在冷笑，暗示前无路。浮云由身边发出警告，我高是阔步。须知此山头猛虎满布，胆小非英雄，决不愿停步。冷眼对血路，寂寞是命途。明月映山岗，倍觉孤高。让我攀险峰，再与天比高。
ยา
ช่วยส่งข้อความมาวะ ช่วยด้วยจากยา เฮ้ย ยา เฮ้ย ยา เฮ้ย ยา ยา เป็นไงบ้าง
เฮ้ยนนท์ใช่ไหม เฮ้ยนนท์เราขอบคุณมากนะนนท์ใช่ไหมที่ดูแลเรามาตลอดอะ ขอบคุณมากนะ
แต่ที่สุดแล้วต้องปล่อยเธอกลับไป รักเขาในวันนี้ รู้ดีว่าไม่มีสิทธิ์ ที่จะ
สำหรับคนเราแล้วเนี่ยมุมมองความรักมันมองได้หลายรูปแบบ บ้างก็มีความสุขกับการที่ได้ครอบครองใครสักคน ที่ตัวเองถูกใจ หรือบางคนก็มีความสุขกับการที่เห็นเพื่อนคาบไปแดกต่อหน้าต่อตา แถมยังไปทอดสะพานให้เขาอีก แต่สำหรับอุ้มอ่ำแล้วเนี่ยความรักคือการอดทนการอดทนอดกลั้น เขาแสดงออกถึงท่าทางที่ไม่ใช่ตัวตนของเขา เขาแสดงออกว่าเขาหลงรักผู้หญิงคนหนึ่ง เพื่อเป็นทางผ่านให้เพื่อนเขาอีกคนหนึ่งเพื่อที่เขาจะได้มีโอกาสอยู่ใกล้ชิดกับเพื่อนรักของเขาอีกคนหนึ่ง และนี่คือจุดเริ่มต้นของความรักของอุ้มอ่ำ นี่คือความรักระหว่างอุ้มอ่ำและเอล เรื่องราวทั้งหมดก็คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้ กราบสวัสดี
มันคิดอะไรไปไกลก็เป็นเพื่อนกัน